唯有心事毕生所之不变。
เรื่องนี้ ข้าทำไม่ถูก
ล้ำเส้นแล้ว กระหม่อมล้ำเส้นแล้ว ถวายบังคมองค์หญิงใหญ่
องค์หญิงใหญ่เหรอ
ไปใหญ่ตอนไหน
ฮะ
ที่แท้ท่านก็คือองค์หญิงใหญ่
อ๋อ
เป็นกระหม่อมเองที่มีตาหามีแววไม่เกือบจะพลาดกับเจ้านายที่ดีๆไป
ทำตัวไม่ถูกเลย
เออกระหม่อมลืมแนะนำตัวกระหม่อมซุยชีอันหยางหลิงเป็นเพียงนามแฝงของกระหม่อม
สุยชีอันเหรอ
ข้านะแกล้งทำเป็นไม่รู้ว่านางคือองค์หญิงใหญ่ แล้วแสดงถึงความภักดีทั้งทั้งที่นางใช้ทั้งน้ำร้อนน้ำเย็นเข้าลูบและใช้วิธีการที่เฉียบขาดถึงได้ผ่านการทดสอบมาได้เอาชนะนางได้อยู่หมัด
องค์หญิงใหญ่นี่ ไม่รู้จักท่านจริงๆเหรอ
จะไม่รู้จักข้าได้ยังไงข้าน่ะก็คือหมากว่างๆที่องค์หญิงใหญ่วางลงได้ทุกเมื่อ แต่ข้าจะทำให้นางได้รู้ว่าหมากว่างๆตัวนี้ก็กำหนดฟ้าดินได้ อ้อ องค์หญิงคงจะลืมไปก่อนหน้านี้เป็นพระองค์ที่แนะนำกระหม่อมเข้าที่ว่าการคนเคาะยา
คนเคาะยามเหรอ
สายตาของหวยชิ่งโดดเด่นจริงๆผู้มีความสามารถขั้นนี้กลับถูกนางแนะนำมาอยู่ในสังกัด
เจ้าก็คือคนที่หวยชิงนั่น
อืม
เออหมายถึงข้าเป็นคนแนะนำเจ้าสุยชีอันเข้าที่ว่าการเหรอ
คือกระหม่อมเองพะยะค่ะ
ข้าเนี่ยนะ
ซุย ชี อัน
แล้วไงต่อพี่
แล้วก็ง่ายแล้วไง ชมกวีของข้าไม่ขาดปากรับข้าเข้าไปที่ปรึกษาให้ข้าเขียนกวีให้นาง วันพรุ่งนี้ยังนัดข้าไปคุยที่จวนของนาง
เมื่อครูจะบอกว่า อยากตอบแทนข้าเหรอ
พะยะค่ะ นับเป็นเกียรติสูงสุดที่ได้ทุ่มเทเพื่อองค์หญิงเป็นพันเป็นหมื่นครั้ง
ดีมากข้าจะถามเจ้าอีกครั้ง เจ้ายินดีเป็นที่ปรึกษาเขียนกวีให้ข้ารับมือกับชุมนุมกวีในวังร่วมกับข้าหรือไม่
สาบานว่าจะภักดีต่อหวยชิงแน่วแน่ไม่ผันแปรพะยะค่ะ
จะโกรธทีหลังไหม